นี่เป็นผลผลิตของสุดยอดหัวอาหารพืช นวัตกรรมใหม่ นี่เลยฮะตัวนี้เลยนะฮะก่อนจะใส่มันก็จะมีตัวผู้เยอะแต่พอใส่แล้วปุ๊บเนี่ยลูกสวยลูกใสลูกแววลูกวาวลูกใหญ่นะฮะและที่สำคัญแทงนกมาแบบรอบคอตอนนี้เราอยู่ที่สวนของพี่บังออนที่โมถ่ายนะครับนี่เป็นผลผลิตของสุดยอดหัวอาหารพืช นวัตกรรมใหม่ นี่เลยฮะตัวนี้เลยนะฮะนี่เลยนี่เขามีความสุขมากเขาคุยกันออกรถออกชาติให้ดูหน่อยก็ได้ที่ดีใจเพราะว่านี่ฮะ ปาล์มสวยปาล์มใหญ่ นะฮะใช้มาจะสองปีแล้วนะฮะที่นี่ นะฮะทุกอ่าทุกทุกแถวทุกๆโสดจะมีถุงเปล่าอย่างนี้ด้วยนะฮะแสดงว่าใช้จริง และสังเกตดูนะไม่มีขาดคอนะฮะ อ่าร่องรอยของการก่อนจะใส่มันก็จะมีตัวผู้เยอะแต่พอใส่แล้วปุ๊บเนี่ยลูกสวยลูกใสลูกแววลูกวาวลูกใหญ่นะฮะและที่สำคัญแทงนกมาแบบรอบคอนี่ยังไม่สุกนะลูกตึงขนาดนี้ละเต่งตึงขนาดนี้ละ นะนะครับขอบคุณกันอย่างแรงโอเคนะครับ ฝากไว้นะสำหรับใครที่ ปาล์มลูกเล็กลูกลีบน้ำหนักไม่ดีคุณภาพน้ำมันไม่ดีนะครับได้ราคาไม่ดีมาใช้ตัวนี้เลยนะครับสุดยอดหัวอาหารพืช คิวแพลท์ สาหร่ายฮิวมิค เป็นนวัตกรรมใหม่แค่หนึ่งกิโลมีจำนวนอยู่ห้าสิบช้อนเท่ากับปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบหมายความว่าจำนวนต้นนะใช้ได้เท่ากันพื้นที่เท่ากัน นะครับแต่สะดวกกว่าราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญผลผลิตมีคุณภาพทั้งน้ำหนักแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำมันด้วย โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวเยี่ยมชมสวนติดตามผลคิวแพลท์ สาหร่ายฮิวมิคของสวนพี่บางออนที่โมถ่ายนะครับพอดีวันนี้พี่แทงปาล์มพอดีแล้วก็พี่คนที่รับแทงปาล์มให้เนี่ยเขาก็ได้ข้อมูล อืมพี่บางออนก็เลยแนะนำให้เอาไปใช้ตอนนี้ก็เอาคิวหนึ่งไปใส่ปาล์มเล็กพี่เขาติดใจฮะว่าเนี่ยฮะปาล์มลูกใหญ่ลูกสวยลูกแววนะครับให้มาดูใกล้ๆกันเลยแววขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน สวยใสแววอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเปอร์เซ็นต์น้ำมันดีมากเลยนะฮะ อ่านี่เลยอ่ะพี่เขาก็เลยเอาไป ทดลองใช้กับปาล์มเล็ก ก่อนนะครับ นี่เลย
ผิดหวัง หวัง ค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
ปิยพงศ์ครับ
ปิยพงศ์พี่เอาไปใช้กับปาล์มของพี่นี่อายุเท่าไหร่นะ
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆนะปาล์มเล็กนะหลังจากที่ได้ฟังพี่บางออนอธิบายบรรยายแล้วนะเห็นปาล์มใหญ่นี่ก็เลยอยากจะลองใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามผลนะส่วนพี่อยู่ไหนครับ
ผมอยู่ปากฉลุย
ปากฉลุยนะครับ